สวัสดีครับ ทักทายสบายดีย่ำเสาๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นไทยลาวและก็ชาวต่างประเทศพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า เลาะหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลาะหา เห็ดผึ้งแดงคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งแดงตามป่าย่างป่าย่างหน้าล่ะ
โอ้สองดอกเป็น
มา กับยายเกดคนเดิมล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เพิ่มเติมคือทรงผมใหม่
<laughs>
<laughs> อะ ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องยายเกดพอแล้ว ดอกยางงามเลยผม
อืม
ผึ้งแดงบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นผึ้งเหลือง
อืม
ดอกงามๆเลยผม
กี่ปกไหวเนาะ
ก็ได้จีปกไว้
อืม
ว่าละบ่
เบิดละสองดอก
อ่าหาไหม เอาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่ากับยายเกดเอา นี่แหละพี่น้องมานแล้วมานแล้ว ดอกเต็มที่กว่ามื้อนั้นเนาะ
เออนี่ละค่อยเต็มตาเลย
เต็มตาเลยเลยครับพอดูแน่น
อืมโอ้ย
เบิ่งพี่น้องคุณ
กี่หน่อยโปกไหวบ่
ตัวหน่อยปกไว้ก่อนที่
อืมอืม
นี่ตัวนี้เอา
โอ้ยหมานหมานโอ้พี่โอ้ย
นั่นดิ
โอ้ยกี่หน่อยมันเนาะ
กี่หน่อยหลายแห้ง
อือ โอ้มีติดรุ่นหลายอยู่มือ
เอาเด็กเก็บหลายมืออยู่ดอกคือ
อืม
เห็นอยู่บ่ นี่เด้อู้หลายดอกอยู่ตั้วละ
โอ อือ ตัวนี้พอดีเนาะ
อู้ดอกพอดีแกงเลยตัวนี้
ดอก โอ้ยงามงาม หางเป็นเห็ดขาโกนเนาะ
อืมขาโกนพี่พี่น้องดอกหนึ่งสอง
ขาแฝด
ดอกหนึ่ง
สองดอก
มันสีหลายดอกใบตองมันหนาเนาะหาบ่เห็น
อืม เออ
สองดอกมันตัว
สองดอก
เอา
พี่
พออีกบ่
<laughs> โอ้ยเนาะ
อืมออกจนเถาก็มีแต่เมื่อนั้นพุละมันออก
อืม เออ
เอาส่งไปตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ที่เก็บกับยายเกดมามันติดลำห้วยพี่น้องมันดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ดอกงาม ตัวนี้ดอกงามๆ
อุ้ยเนาะ
แกงหวานเนาะ
เออ
ดอกพี่น้องพออีกแล้วพี่น้องสองดอกงาม
พอดีแกง
งามเนาะ
ๆโอ้งามแห้ง โอ้
อืม
พอเขาเก็บบางหันมันอยู่โน่นดอกมันบ่สมบูรณ์
อืม จังสี่ก็จะเห็นเร็วอยู่ ตอนดี
โอ้ยขาแข้งนั่น
<laughs> โอ้ยเนาะ
สุดยอดเลยยายเกด
หลากๆเลย
ปาดแม่พี่น้องพี่น้อง
ขาเป็นขาเลย
สะออนดอกงามคักพูน แต่ว่าขามักเน่าเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เออขาเน่า เอาดอกพี่ก่อนจูม
เอาดอกพูนก่อน
โอ้จูมโอ้ยเปื่อย
มันขึ้นล่าบ่ เพื่อให้เอาไว้เป็นเสื้อ
มันได้เป็นเสืออยู่ดอกพี่นาน
เอาเอาสองดอก
มานแล้วมานแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้องงามแห้งโอ้
ฮะวางตาเนี่ยบัดนี้
นั่นมาขึ้นมาแน่แล้วพี่น้อง ได้แกงใหญ่ๆเติบแล้วนี่ เอารุ่นไปน้ำกันอีกพี่น้อง ไปคนละฟังเด้อ อย่าหาสิยางฟังพี่ รอคนละฟังหวยพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวก็เด้อพี่น้องให้ทำใจก่อน ฟุกแล้วพี่น้อง ทำใจก่อนโอ้ย มาพอจังได้จะฟุกคักแถบบ้านนี้เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
ตาหน่อยแห้ง
เย็ก กระตากเอามาหน่อยบ้านนี้ ปาด
โอ้ย
เห็ดตับเต่าพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้องเลยพูด
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ย ได้นำหาเห็ดเผึ่งแดงพี่น้องมันกะออกหลายมือแล้วมันกะหยุดไป ได้บ่หลายบ้านนี้มันตามเมืองเห็ด ตับเต่าหรือเห็ดเผึ่งอีตันแถวบ้านผมเอิ้น
โอ้ย
เห็ดเผึ่งท่ามล่ะพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้หัวใจสิวาย
<laughs>
หมานคักพี่น้องเบิ่งแน่ เป็นหมู่เลยบ้านนี้ ตามป่าย่างหน้าคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่นเบิดได้นั่น
ตามตามหมองเคยเก็บเอ้าแป้นกองย่างเลยล่ะมันหลายพี่น้องเอ้ยคุณ
โอ้ยนางกับวัฒนัดปานใด
ใจเย็นยายเกต
นางวัฒนัด
หนึ่งหกหกเก่าก็อยู่ไกล
<laughs>
<laughs> ม่วนพี่น้องเอ้ยยามพอแนวนี่ม่วนหลาย
โอ้ย
สะออนหลายพุ่น เท้าไว้ไว้พุ่นยายเกตหมูใหญ่มันพุ่น
แม่นที่ละโอ้ย
พุ่นแม่นเบิดเลยพุ่น เอาไป
โอ้ยแม่นเบิดเลยพี่
อย่าเหยียบเด้ไต่ตองแม่นเบิด เอาเก็บเป็นเก็บบานี่
โอ้ยอยากได้
โอ้ยเสียดายแนวใส่เอามาหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ว่าเพิ่นสิบ่ออกติ ทางไม่ถุงอยู่
เอาใส่ถุงกับบ่งามปานใดละเฮ็ดแต่มันก็จำเป็นต้องใส่ละถ้ามันได้หลาย เบิดบ่
ลายอีหลีละแม่นเบิด
แม่นเบิด เอาลุยลุย อุ้ยมีแต่งามๆตัวตัวนั้น เอ้ายายเกดลุยเป็นลุยเลยพี่น้องเอ้ยบานี่ ถ้าเบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นพี่น้องใบตองหนาดีคักปีนี้ไฟบ่ไหม้ป่า ครับ
โอ้ย
ถ้าไฟบ่ไหม้มันก็เป็นสิล่ะพี่น้อง
โอ้ขันเงินอยู่ไกลที่โลไปเอาแล้วตาล นะคะมาค่ะค่ะบ่ต้องที่
ใบตองโน่นๆแม่นนั่น
แม่นน่ะ โอ้ยงามงาม
อุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
แม่นแม่น
เราหาน้ำเดินเป็นแปลนพี่น้องเป็นปลาย่างหน้านี่ล่ะ หากะหาง่ายอยู่ดอก สังเกตใบตองมันโน่นๆขึ้นมา
นี่ละผลโอ้ยตัวนี้งามเนาะ
อุ้ยกำลังอ่อๆเลยตัวนี้
สุดยอดสุดยอด
พูดเป็นเหงาเลย
โอ้ยอยากได้ตาได้ไผเนาะจะเอาตามาส่ง
อุ้ย
<laughs>
สะออนลายบาน
เกินกับบ่มี
เห็ดตับเต่าเนี่ยมันถ้ามันได้เกิดมันเกิดหมู่ใหญ่พี่น้องนี่ดอกนึงยายเกดก็บ่เอา
เออ โอ้บ่เห็น <laughs> แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิดยังวะใจเย็น
โอ้ยตัวนี้งามงามงาม
อืมเคลียร์ก็อย่าเคลียร์หลายคนสิโห เคลียร์พอประมาณมองได้ตองโน่นๆค่อยค่อยเคลียร์
อืม เคลียร์ไว้แล้วก็ถมไว้น้ำ
เออ ครบครบเกินไว้
เฮ้ย มีการกบเกลื่อนหมองเก็บเห็ด
มันต้องมีเทคนิคเนี่ยได้ยามเก็บเห็ด ถ้าไปเคลียร์เป็นปีนๆอยู่ที่บ้านเพิ่นก็โหนำ
เอ้ย โอ้ย
เหยียบเลยที่นั่น
ยับ อืม
<laughs> ตัวนี้เตะ
เตะ
เหยียบตัวนั้นเหยียบนั่น
โอ
ทกออก้อู
ย <laughs>
้ มันคือกันกับใบตองพี่น้อง
คือกับก็ไปตองเว้ย
เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็น ตอนนี้ที่เต็มตายายเกดแล้วพี่น้องนั่น
โอ้ย
แม่นเบิด
โอ้ย
มีแต่เห็ดตับเต่าพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นยายเกดเคลียร์ไปมึงได้แม่นเบิดเลยบาดนี้
ปีนเบิ่งก็สิจังได๋ค่อยไปหงายออก
โอ้ยสะอ่อนหลายบาดนี้
มันมัน
โอ้ยหมาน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  พอกันวันที่สิบเจ็ดเมษายนพี่น้องปีหกสี่
บ่ต้องเคลียร์เนาะ
เห็ดตับเต่าออกแต่หัวปีเลยพี่น้องปีนี้ เอาย่างหาดีๆ ตามปลาย่างนี่ละ สังเกตใบตองเบิดเนาะ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย
อุ่นอุ่นอุ่น
ดอกพอดีงามๆเลย
หมักสันก็สิตกถือหัวเถอะเนาะ
มักสัน อย่ามาลนใส่กันเด้อ
เบ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมหนม คักคักคัก นี่ยายเกดลบหลัง นี่ทุ่นใบตองระวังนะระวังเหยียบ
โอ้ยงามเนาะ
นี่แต่ดอกงาม
อุ้ยขาเป็นขาเลย
อืม โอ้ยมีแต่เห็ดพี่น้องเลยบ้านนี่แม่นเบิดเอาโลด
พูนแม่นเบิดพูน
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยด้วยอย่างเดียวยายเกด
เอาใบตาเด้บ้าน
เออผมมีตามีถุงก็เอา แม่นบ่ไม่มีเด้
แม่นเบิดบ่
นี่เฮ็ด
นั่นทุ่นใบตองแม่นเบิด
โอ้ยดอกงามแฮะ ขา
สุดยอดเลยเนาะ
เออ
ดอกอวบดีแฮะนั่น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 
พี่พี่พี่โอ้ย แล้วไป
โอ้ย อุ้ยเป็นหมูเลยคุณ
โอ้ย
เป็นเหงาเป็นเหงาเลย
สามดอก โอ้ยอย่าไกลตาเด้พี่น้องเลย
อ๋อ
ที่โทรบอกให้ลูกหลานนำมาให้ก็บ่มีเกิด
สัญญาณบ่มีพี่น้องแถวนี้
พี่พี่แม่นเบิดพี่แม่นเบิดพี่
พูนแม่นเบิดพูน
พี่แม่นเบิด
เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ่งแผ่นกล่องยาวๆพูนพี่น้อง มันอยู่ใต้ตองมันอยู่ใต้ตอง
โอ้แม่นเบิดพี่มื้อนี้แม่นเบิด
นี่เอาตัวนี้ก่อน
นี่
นี่ก็แม่นโอ้เบิ่ง
เอ อบางทีก็สิ
โอ้ยแม่นเบิดตัวนี้ โอ้
เฮ้ย
ว่าแล้วเห็ดตับเต่าสิออกยังวะ
บ่เคยเสียงสน
ไฟบ่ไหม้เนาะ
อือไฟบ่ใหม่มัน
มันเลยเกิดดี
ก็
ถ้าไฟใหม่นั่นมันคนเห็นตั้งแต่ตอนมันน้อยๆ
เออมันสิแม่นเบิด
เออเขาก็เก็บแม่นเบิด เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยจังนี้ก่อนเนาะ โอ้ยสั่นเลย
โอ้ยยายเกดหัวใจวายคักมื้อนี้
เอา
เอาเก็บเลยนั่นละข้างตาน่ะ ย่างดีๆระวังเหยียบ พุ่นต่อหน้าพุ่นใบตองโน่นๆคิดว่าแมนแมนบ่ ฟึบ
เนี่ยโอ้ยติดกล้องแล้ว
ฟึบอย่าอย่างามเลยเดี๋ยว แน่มันง่ายอยู่พี่น้องถ้าเห็นใบตองโน่นๆแมน เต็มตาแล้ว
โอ้ยเหลือใจดี
โอ้เสียดายเด้บาด
ว่าจะเอามาสองตาอยู่หมูเสานี่
เสียดายเด้ยายเกดเอาตาเดียวมาพี่น้องมันเต็ม
บ่คือว่ามัน
เฮ็ดจังไดน้อบาดนี่ใส่ถุงได้เนาะเบิดเนาะยายเกด
ว่ามันสิบ่หมานปานนี้ เออใส่ถุงแม่นเบิดนี่นะ
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องจะออนไลน์ เอ้าตาก็เต็มแล้วละ
ฮะ โอ้ยจะสิเฮ็ดจังได
แม่นเบิด ใส่ตองแม่นเบิดเอาโลด
พยายามบ่เคลียร์
อืมอย่าไปเคลียร์หลายตัวหน่อยมันตาย
อืม
พอเฮ็ดตับเต่านี่หากเพิ่นบ่อยู่เลิกพี่น้องติดดินอยู่นิดเดียวถ้าไป ถ้าไปโดนก็คือล่ม
นี่ นี่จะเห็ด
อ้ายดอกงามๆแม่
อืม
โอ้ดอกนั้นแห้งคักแห้ง
เอ้ย อุบาทอุเบีย
เอาเก็บเป็นเก็บเลยบาด เก็บเป็นเก็บเลย้พี่น้องเอ้ยป๊าด
โอ ยขา
นั่นดอกนึงตัวหนาเห็นบ่ เห็นบ่เออ
พี่บอก
เห็นบ่
อืมโอ้
โอ้ยนั่นสอง
สาม โอ้ตายตาย
โอ้
ส่งผมใหม่บ่มันหมานเห็ด
ส่งผมใหม่บ่จ้าคือ ส่งผมใหม่เลยหมานบ่จ้าคือ เอ้า ระวังเหยียบ แม่นบ่นั่น บ่แม่น อ้าวพี่น้องตอนนี้ยายตายายเกด เต็มพี่น้องบ่มีแนวใส่
สั่นถุงเลย
ใส่ถุงพี่น้องบาดนี้ ฮะจังไดว่าบ่เป็นล่ะพี่น้องมันบ่มีแนวใส่เอาถุงนั่น
เอ้ยมันจะเห็ดตัวพี่
นั่น
เอ้ย ใครว่าบ่
โอ้ยออกอยู่ออกอยู่
อืม
หมองมันเคยออกมันต้องออกยังวะ
อืม
พูดแม่นเบิดเลย
เฮ้ยโอ้เนาะ
นั่นละเออนั่นน่ะ
อยู่ยังสิเว้ย มันคือเก็บแต่
โอ้
อุ้ยผลแม่นเบิด
แม่นเบิดตัวนั้น โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันแล้ว
อยู่ใต้ตองเบิ่งบ่ดีบ่เห็น ค่อยเปิดค่อยเปิด โอ้ยงามเลยพี่น้อง
เฮ้ย มันมัน
มันแล้วมื้อนี้มันแล้ว
สามดอก
โอ้บ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้ยสิบเจ็ดเมษายนพี่น้องปีหกสี่
บอกค่ะ
โอ้ ถ้าไฟบ่ไหม้มันเป็นจังซี่เฮ็ดมันเกิดดี
โอ้ยนี่
นั่นเด้
มองบดีบ่ได้เนาะ
แต่หลังมีตัวก็มีดอกน้อยนั่น
นั่นดอกหน่อยมันโอ้ย
อืม
ถ้าอยู่ดอกเป็นเฮ็ดบ่มุนใส่ถุงก็ได้
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อ หาดีๆ ดอกน้อยน้อยเนาะ
อืมโอ้ยตองหนาพะโลเนาะ
ดอกหนา เวลาเฮ็ดมันจะเกิดดี
อืม
ไปจูดไฟไอ้จูดไฟเผาไฟแล้วมันบ่ค่อยเกิดเฮ็ด มันหาง่ายก็จริงมันมันเกิดแล้วมันก็ เกิดบ่หลาย ห้อยห้อยห้อยเขาเก็บเลยนี่ นี่
บ่
แม่นบ่
แม่นเหรอตัวได้เคลียร์อยู่
บ่บ่บ่ เขาเจ้าเคลียร์ที่เลย
เศร้านี่
อืม งาม
งามเนาะ
ดอกกำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง
อืม
เฮ็ดเฮ็ดตับเต่าธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยออกตามป่าย่างหน้า คุณดอกนึงเขาเห็นไว้อยู่พุ่น แค่ต้นไม้น้อยๆละขางกับพี่เทิงกับเออเทิงกระเป๋าขึ้นมา
นี่บ่
อืม
โอ้ยมันก็
แต่ว่ามันคือบ่เป็นหมูก็เห็นดอกเดียว
มันบ่ทันสุมแห้งนี่
อืม
บ่เห็นบ่เฮาเก็บไปเสือที่แรกออกน้อยๆ
อีกบ่ อีกบ่โดนดอกมันจะออกหลาย
ที่
นั่นพออีกบ่
อืม อืมโอ้ย
เนี่ย
เหี่ยขึ้นจอด
เอาซะ
ดอกน้อย
งามบ่ยายเกด
งามงาม อืมจูมมัน
อู้ดอกพอดีแกงแสบเนาะ
อืม
เสียดายตาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ใส่ถุงแหละตาเต็มไปละ บ่ปานใดละใส่ถุงมันอยากเละว่าบ่เป็นละ
โอ้ มันมันแข็งอยู่
หักดีอยู่เฮ็ดตับเต่าเนาะ
อืมเฮ็ดแต่เก่าบ่เป็นหยัง
เฮ็ดตับเต่ามันบ่ค่อยเป็นเฮ็ดเละเร็ว
อืมหมองมันออกหลายๆบ่มี
ลงไปโกนห้อง รอน้ำฟังหวยไป ฟังหวยฟังห้องบ่ทันมีน้ำดอกพี่น้องมันฝนตกมารอบเดียวหนักๆ
ลงทางไหนล่ะไปทาง
ต้องกลับมาพี่เดี๋ยวมาพี่น้องเลาะย่างหาตามฟังหวยบัดนี้ แม่นบ่
โอ้เฮ็ดของเขาก็ยังล่ม
เป็นเห็ดเผิงเขาใหญ่เนาะ
โอ้หุ่น
เวลามันใหญ่ดอกเบลอบลา เอาไปเบิ่งพี่น้องเป็นเห็ดเผิงเขาอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง ออกตามป่าย่างหน้าตามฟังหวย เป็นเห็ดเวลาดอกเต็มที่นี่ซ้ำถ้วยพี่น้อง
อืม
ดอกใหญ่อีหลี
เป็นโลเว้ย
เป็นโลดอกเป็นโล เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปันเห็ดประเทศนอก อุ้ยปวด อย่าเพิ่งเก็บด้วยยายเกดไอ้เบิ่งก่อน เบิ่งเบิ่ง สะออนขามันพี่น้อง คือออกหมูหน่อยเลยปกติหมูใหญ่เลยโอ้หลายอยู่ตัวมันขึ้นล่า
หลายอยู่
หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่พี่
บ่แม่นขึ้นล่าเด้ดอกมันสีแดงๆเออพูน
บ่ อุ้ยหลายหลายหลายนั่น
อุ้ยตีเรา
ขึ้นเทิงบ่มีบ่วะ
ลุยได้หรือ บ่บ่ลุยได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวยายเกต
เออถนัดแล้วก็บอกลุย
มานคักพี่น้องมานี่พอทั้งเฮ็ดเผิงเขาพอทั้งเฮ็ดเผิงแดงพอทั้งเฮ็ดตับเต่าพี่น้อง
เอ
เดินทางกับคนสองป่าบ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวังโอ้ยสะออนน่าจะเกตแกง้เด้อ
อ โอ แกงแล้ว
แกงเด้อมันเป็นตะแสบแกงให้กินแน่มึงแน่พี่น้องมึงแน่ใจเย็นย่างดีๆฟังหวยมันสั้นพี่น้อง
ตัดเสือไว้
เออตาตีนไว้นำ
เออมันมีอยู่บ่คือออกคน
พี่ดอกนึง
สองดอกนะฮะ
สองบ่
เออห่างก็บ่ถนัดปานใด
อุ้ยดอกไหมชนกล่อง
เออ
โอ้สองดอกอยู่นำกัน
เบิดเนาะ
เบิดเนาะ
เบิดเบิด
เราตามฟังหวยพี่น้องตามฟังหวยมีต้นย่างหน้าพี่น้องเต็มไปด้วยป่าย่างหน้าอายุเป็นร้อยปีผลละคือเป็นป่าธรรมชาติพี่น้องเกิดดีคักเฮ็ดถ้าไฟบ่ไหม้ซอยกันรักษาบ่ให้ไฟไหม้บ่ทนกินดอกพี่น้องเฮ็ดไปเดินทางต่อบัดนี้อ่าพี่น้องเดินทางมากะสมควรแหละพี่น้องสมควรแก่เวลาแล้วคือสิได้เดินทางกลับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่ โมงนี่ละพี่น้อง สามสี่ โมงเช้าเวลายังหลายอยู่พี่น้องแต่ตอนนี้กระตามันเต็มตาจะเกตเต็มไปแล้วพี่น้องเห็ดตับเต่าล้วนๆเด้อพี่น้องข้างบนจนได้ใส่ถุงในถุงก็สิมีเห็ดผึ่งเขาใหญ่ก็มีพี่น้องออกตามป่าย่างหน้าก็ถือว่ามันสุดๆอยู่พี่น้องมื้อนี้หาก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้องมาสายแน่มื้อนี้หาพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนกระตาเต็มพี่น้องพอกันมือใหม่คลิปใหม่พวกเราพี่น้องว่าสิเป็นเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดตับเต่าอีกบ่หรือเฮ็ดหยังก็คอยติดตามกันต่อไปพี่น้องรับรองตื่นตาตื่นใจพี่น้องกับคนส่องป่าอ่าพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมมาละพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพอกันมือใหม่คลิปใหม่พวกเราพี่น้องกับสวัสดีครับ